ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่รับรอง องค์การอนามัยโลกเลื่อนรับรองซิโนแวคพร้อมขอข้อมูลเพิ่มเติมด้านความปลอดภัยของกระบวนการผลิต คาดว่าอาจพิจารณาอนุมัติเร็วสุดเดือนมิถุนายน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ขอร้องให้ซิโนแวคไบโอเทคผู้ผลิตวัคซีนโคโรนาแวคหรือซิโนแวคของจีนส่งข้อมูลความปลอดภัยและกระบวนการผลิตของวัคซีนเพิ่มเติมก่อนที่จะพิจารณาอนุมัติให้ใช้วัคซีนตัวที่สองของจีนหรือไม่ ซึ่งคาดว่าเร็วที่สุดน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนนี้ รายงานระบุว่า ดับเบิลยู เอช โอ ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัยและรายละเอียดอย่างละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการผลิตที่บริษัทใช้ว่ามีกระบวนการผลิตที่ตรงตามคุณภาพที่ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดหรือไม่อย่างไรสำหรับการอนุญาตท่ามกลางกระแสกดดันจากนานาชาติเกี่ยวกับการกระจายวัคซีนเพราะเกิดความไม่สมดุลของวัคซีนที่มีอยู่ระหว่างประเทศที่ร่ำรวยและยากจนเนื่องจากวัคซีนที่ได้รับอนุญาตฉุกเฉินรายอื่นๆอาจสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในการปิดช่องว่างดังกล่าวทั้งนี้วัคซีนซิโนแวคถูกใช้ในบางประเทศในเอเชียเช่นเดียวกับทวีปอเมริกาใต้เม็กซิโกและยุโรปซึ่งภายในเดือนเมษายนซิโนแวครายงานความสามารถในการผลิต สองพัน ล้านโดสต่อปีผ่านโรงงานผลิตหลายแห่งในประเทศจีนรวมถึงการวางแผนการผลิตในประเทศบราซิลและท้ายที่สุดในอียิปต์ข่าวอัปเดตวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมข่าวจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบต่อไป ข่าวดังคนจริง